อืม อืมโดนแล้วโดนแล้วอุ้ย อืม อืมโดนแล้วโดนแล้วอุ้ย ปลากระหำปลากระหำ
ฮะ
โอ้ ชิบหายแล้ว ปลากระหำ ปลากระหำครับอุ้ยตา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 ยแล้ว นี่ครับ ปลาช่อนครับไซส์กำลังสวยเลยครับนี่ครับ กัดหำครับ <laughs> เป็นเหยื่อยางนะครับเหยื่อหำยางโอ้ my god ครับของน้ำน้ำหนึ่งครับน้ำหนึ่งหำตุง นี่ครับ หำสีเขียวๆครับมันหำเน่าครับ <laughs> เหมือนหำเน่าแล้วครับนี่ดูดิครับหัวแดงมาเลยครับดิ โอ้ยปลากัดหำครับ ฝากด้วยนะครับเหยื่อหำ <laughs> หำยางโอ้ my god ของน้าเป็นน้าหนึ่งนะครับ น้าหนึ่งฟิชชิ่งหำตุงครับ วันวันไม่ตกปลาครับ หาเลาะแต่ตีแต่หม้อครับเจ้าของเหยื่อครับ นะครับ สวยงามครับ หำตุง <laughs> น้าหนึ่งฟิชชิ่ง หำแดงๆหำเขียวๆนะหำเน่าครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับ